ตอนนี้ผมอยู่ที่ปั๊มน้ำมันปตท.ปากช่องไฮเวย์นะครับ ซึ่งตั้งอยู่ที่ตำบลขนงพระอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมานะครับ ตั้งอยู่ริมถนนมิตรภาพขาเข้ากรุงเทพมหานครนะครับ ถ้าใครมาจากโคราชนะครับ ก็ ขับเลยลำตะคองมาประมาณ 19 กิโลนะครับ ก็จะเจอปากช่องไฮเวย์อยู่ซ้ายมือนะครับ ซึ่งปั๊มปตท.นะครับ ให้ดูนะครับ จะเป็นปั๊มที่ใหญ่มากนะครับ นี่ครับมีเซเว่นอยู่ตรงโน้นนะครับ นี่ ที่เติมน้ำมันนะครับ จะมีศูนย์อาหารอยู่ตรงนี้นะครับ ที่จอดรถก็เยอะนะครับ เห็นไหมครับ เยอะมากนะครับ ร้านจำหน่ายสินค้าต่างๆ ก็จะมีเยอะแยะนะครับ และที่สำคัญครับก็จะมี คาเฟ่อเมซอนให้ด้วยนะครับ โอเค และที่สำคัญนะครับเนี่ยครับแลนด์มาร์คของ ปากช่องไฮเวย์นะครับ ก็จะมี นะครับมีน้ำตก มีเลี้ยงปลา นะครับ แนวให้ดูปลาที่เขาเลี้ยงไว้นะครับ ไม่รู้ว่าเขาเรียกปลาอะไรนะครับ ปลาคาร์ฟหรือเปล่าไม่แน่ใจมีตัวใหญ่ ๆ นะครับ นี่ครับ ตรงนี้เป็นแลนด์มาร์คของ ปั๊มปตท.ปากช่องไฮเวย์นะครับ ก็ถือว่าเป็นปั๊มที่ใหญ่ปั๊มหนึ่งนะครับ แนะนำให้เพื่อนๆนะครับมาแวะชมมาเติมน้ำมันนะครับ ที่ปากช่องไฮเวย์นะครับ ที่จอดรถก็กว้างนะครับ เป็นปั๊มที่ใหญ่นะครับ ร้านขายสินค้าก็เยอะแยะนะครับ นี่ครับ ผมกลับกทมทีไรต้องมาแวะปั๊มนี้นะครับ มาแวะทานข้าว ตรงนี้คือคาเฟ่อเมซอนนะครับ นี่คือคาเฟ่อเมซอนนะครับ ส่วนเซเว่นจะอยู่ตรงนี้ ร้านขายอาหารอยู่ตรงนี้นะครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอแนะนำปั๊มปตท.ปากช่องไฮเวย์เพียงเท่านี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีนะครับ ลืมไปนะครับ เดี๋ยวให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับห้องน้ำก็สะอาด ตรงนี้เป็นโรงอาหารนะครับ